จะเป็นเขยจันทร์ก็ต้องทอดปลาอินทรีเป็นนะคะ
ไปเรื่อย อืม
นี่ทุกคนค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งตักใส่ไป
เมนูวันนี้เป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดนะคะนี่บรรจงมีความบรรจง
เฮ้ ยไม่ให้กลัวน้ำมันกระเด็นใส่
ใครสนใจพิมพ์รหัสปอปลา1ใต้คลิปนี้เลยนะคะปลาอินทรี1แพ็คมีประมาณ4ชิ้นนะคะ400 กรัมค่ะ429 บาทเธอจ๋านี่วันนี้ก็ ให้พ่อครัว
นี
นะจ๊ะ
่ อยู่
พ่อครัวหัวไข่
อยู่จันทบุรีนะครับแฟนขายปลาแล้วก็ต้องทอดปลาได้นะครับแต่แม่บอกด้วยนะครับว่าพริกตอนไหน
<laughs> ทอดไปทอดไปเดี๋ยวก็ ให้เขาอันนี้นี่ทุกคนจ๋านี่จ้ะ นี่
อืม
อู้น้ำมันแบบเดือดผุดๆเลยอ่ะ
ทุกคนเห็นในกล้องแบบ
ใช่ใช่
จริงๆมันใหญ่มากเลยนะครับใหญ่เท่าแบบ
ชิ้นใหญ่เดี๋ยวเอาขึ้นจากกระทะแล้วเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่าที่เราขายอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แบบ ชิ้นเล็กเลยนะคะคุณขามันเป็นแบบ
อ่า
ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นะแล้วก็400 กรัมมันจะได้ประมาณ4ชิ้นนะคะคุณ
อือหือ
เนี่ยวิธีการทอดปลาอินทรีก็ทอดในน้ำมันประมาณ 2-3 นาทีนะคะให้แบบปลาเหลืองนวลแล้วก็เราก็เอาขึ้น แต่นี้เราทานกินเอง ทำกินเองนะคะเราก็ ไม่ต้องซับน้ำมัน
แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ซื้อไปอย่างเงี้ยสามารถเอามาทอดได้อีกรอบไหมครับ
นะคะ จ้ะ ทอดได้ทอดซ้ำได้แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่า
อืมทอดซ้ำได้
มันปลามันสุกแล้ว 100% แค่อุ่นให้ร้อนๆก็พอ
ก็คือเวฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเวฟปลา
ใช่เพราะว่าถ้าทอดซ้ำมันก็จะแข็งเกินไป หรือจะทอดซ้ำก็ได้แต่ว่าอย่าทอดนานแค่นั้นเอง
อย่าทอดนานทอดแบบไฟร้อนๆแป๊บเดียวอย่างนี้
ให้ร้อนๆแป๊บเดียว
ทุกคนแต่ถ้าใครได้ไปแบบร้อนๆอ่ะคือมันจะแบบ
นะจ๊ะ
อุ่นๆนิดนึงกินแล้วมันจะแบบน่ากินมากเนี่ยดูดิ
นี่
จริงๆพอเคยกินแล้ว
อันนี้คือแบบ แดดเดียวเลยอันนี้ตากแดดเมื่อเช้าเลยนะคะเนี่ยตากแดดครึ่งวันแล้วก็
อืม พริกยังครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่ง
โอเค
ทุกคนขาเดี๋ยวรอตอนที่มันสุกแล้วแล้วกำลังจะตักแล้วเดี๋ยวดิฉันแบบถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ นี่3 นาทีผ่านไปเองทุกคนอุ้ยดูปลาแบบ น่าทานมากเธอ นี่ขนาดแค่2 ชิ้นนะแล้วที่เราขายมันตั้ง4 ชิ้นน่ะ ทุกคนลองคิดดูว่ามันจะเยอะขนาดไหน ว้าว มันน่าอิดมาก
เฮ้ย เธอน่ากินขนาดนี้เนี่ย
เธอทุกคนพิมพ์รหัสปอปา1ใต้คลิปนี้นะคะ1แพ็คมี4ชิ้น400 กรัม429 บาทส่งฟรีส่งฟรีเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทานกับข้าวสวยร้อนๆได้นะคะ นี่ไม่เค็มวุ้ย
อุ้ย
น่าทานว้าวโอ้ยเยอะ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 
อุ้ย เอ้ ยแม่
เป็นยังไงความรู้สึก
แม่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่แบบได้ทอดปลาอินทรีครับเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ เธอสิเธอสิ รู้สึกยังไง
คือแบบ เพิ่งเคยเห็นทอดสดๆใหม่ๆแบบนี้
เอ
คือมันน่ากินกว่าในรูปมากในรูปคือน่ากินแล้ว
อ ถ้าคนดูอยากกินต้องทำยังไงคะ
กดปอปลาหนึ่งใต้คลิปนี้ครับแต่ถ้าอยากอุ้ยกลืนน้ำลายในคิว
เอ อ พิมพ์รหัสปอปาหนึ่งมาเลย คุณแม่อ่ะโอเคพี่เมอร์ อ่ะคุณพ่อครัวขา เป็นคนทอดก็ต้องเป็นคนเปิดค่ะทุกคนเมนูกับข้าววันนี้เยอะแยะมากแต่อันนี้อยาก
อ่ะ
present อันนี้เดี๋ยวให้คนทอดเขาลองชิมก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไง
ได้ ขออนุญาตนะฮะ
อ่ะ
ไม่ได้
เนื้อปลาอินทรีแบบเนี้ย
โอ้โห
เนื้อแน่นๆเลยนะคะเพราะว่าปลาเราเป็นปลาสดจากทะเลค่ะคุณไม่ใช่ปลาฟิตไม่ใช่ปลาแบบ
เอาดี
ปลาดองนะคะนี่สดๆแบบนี้ทำให้ลูกค้าทอดใหม่ทุกวันอุ้ย เธอถ้าไปซื้อในร้านอาหารชิ้นขนาดนี้200ต้องมีแล้วนะ
มีแพง
แต่ร้านเราให้ตั้ง4ชิ้นนะเธอ400กรัมอ่ะ เออ สนใจพิมพ์รหัสปอปาหนึ่งมานะคะ ปอปาหนึ่งมาเลยค่ะ
ฟินมากพี่ตาเอาเลย
ไอ้ต้าไหนมึงลองทดสอบฝีมือพ่อครัวสิ
รอดไหมเนี่ยไม่ไหมใช่ไหม
น่ากินมาก
ไม่
ทุกคน1แพ็ค429 บาทส่งฟรีพิมพ์รหัสปอปาหนึ่งมาเลยเธอนี่เมนูอาหารวันนี้
โอ้โห มันฟินตรงไหนรู้ไหมมันเนื้อมันแน่น
คุณแม่ทำ นี่แล้วกินกับน้ำจิ้มพริกเกลือนะบ้านดิฉันเรียกน้ำจิ้มพริกเกลือ
อืม
หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเอง
โอ้โห
นี
ทุก่คน
มีแต่ของอร่อยแต่อันนี้อร่อยสุด
อร่อยอ่ะ
มันเหมือน
เอ๊ะ
ป้าไม่เคยกินป้าเพิ่งเคย
เอาจริงเหรอครับ
ใช่ไม่เคย
โอ้ยพี่ตาไปอยู่ไหนมาเนี่ย
โอ้ยเด็ด นี่ทุกคนแล้วก็แบบใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ป้าไปอยู่
อืม
เนื้อปลาฉ่ำเนาะ เพราะว่าเนื้อปลามันสดมากอะเธอ
ทุกคน
ปอปลาหนึ่งมาเลยนะคะพร้อมส่งนะได้4ชิ้นเลยแล้วคุณไม่ต้องไปทอดเพราะว่าร้านเราทอดให้เสร็จเลย
ใช่
เป็นปลาอินทรีแดดเดียวแบบทอดให้เสร็จพร้อมรับประทานนะคะ400 กรัมส่งถึงบ้านก็คืออุ่นเวฟนิดหน่อยใส่หม้อไร้น้ำมันก็ได้แต่ไม่ต้องเวฟนานเพราะปลาสุกแล้ว 100% นะคะ
ทุกคนใครที่ชอบกินปลาผมบอกเลยนะว่าคุ้มจริงๆ
แล้วมันดีด้วย
อันนี้แบบผมรีวิวแบบไม่ได้อวยนะ คือมันทอดสดๆใหม่ๆแล้วพอเวลามากินกับข้าวร้อนๆอ่ะคือมันแบบ เออ
ที่สุดแล้วปลาอินทรีคือรสชาติมันแบบนี่ดูตัดฉีก ทุกคน นะเมนูเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเจริญอาหารเป็นเมนูเปลืองข้าวนะคะลูกค้าหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเพราะว่า
ใช่
กินแล้วมันหยุดไม่ได้ และเดี๋ยวดิฉันก็จะทานเหมือนกันจะเป็นชิ้นแรกของปีเพราะยังไม่ได้กินเหมือนกันค่ะ
อืม
นี่อุ้ยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
โอ้โห
โหตะกอนน้ำลายไหลอ่ะ
เนื้อมันแน่นอ่ะ แล้วมันไม่มีก้างเลยอะ
เป็นปลาที่ก้างน้อยมากค่ะ ปลาอินทรีจะมีแต่เนื้อ เนื้อเน้นๆ ราคาเขาถึงแพงอ่ะคุณแม่เชิญค่ะ อ่ะอย่าลืมพิมพ์รหัสปอปลา1พร้อมส่งนะคะ1แพ็คมีประมาณ4ชิ้น400 กรัมค่ะ429 บาทส่งฟรีพิมพ์ปอปลา1มาเลยจ้า ไหนลองแบะเนื้อให้ดูอีกทีดิเนี่ยแบะเนื้อตรงนี้ความสดของมันนะเนี่ย อุ้ยเราดูดิเนี่ยก้างมันมีอยู่แค่นี้แหละเนี่ยในหนึ่งชิ้นนะ
ได้แค่ตรงกลาง
สุดยอดเลิศ